สวัสดีฮะ ผมคือกระต่ายน้อยฟรุ้งฟริ้งฮะ
สวัสดีครับผม
คุณคืออะไรคะ
คือแมงมุมใส่หมวกนะครับ
คุณเป็นแมงมุมเหรอคะ หนูเป็นกระต่ายนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ก็ยินดีที่ได้รู้จัก
อ๊ะ เต้
<laughs> แมงมุมแค่ทำมือทักทายเฉย
สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่เกม มายคราฟ กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาอยู่กับน้องเต้ เจ เค อันเดอร์บีท ค่ะ สวัสดีค่ะ
ๆสวัสดีครับผมนะ
เย้ มา เรามาต่อกันเลย วันนี้เราก็มาที่หมู่บ้าน
ก็
เอ็น พี ซี กันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มืดพอดีอ่ะ ทำไงดีอะเต้
เข้าบ้าน เอ็น พี ซี ให้ เอ็น พี ซี ปกป้องไง
เอ็น พี ซี นี่เขาแบบ โอ้โห ทำไมหมู่บ้านนี้ เอ็น พี ซี เขาเยอะจังเลยอะเต้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะจะมีพลังงานนะฮะอาจจะเป็นแบบหมู่บ้านใหญ่นะ
อ๋อ เท่าที่ดูก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเต้
ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องไป
เฮ้ย
ว่าไงเจ๊
เอาไงเต้
ข้างบนมีอะไร
เนี่ยเวลาเขาหลับอยู่เต้เราลักหลับเขาเลยดีไหม <laughs>
เฮ้ยนี่มันแฟนผมคนนี้ผมจองเสื้อชมพู
เต้คนนี้ก็สวยนะ มาดูฝั่งนี้ดิ
ไหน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 
บ้านตรงข้าม บ้านตรงข้าม นี่คนนี้ก็สวยนะ
ก็ part นี้เราก็จะมาเลือกคู่กันเนี่ย
ใช่ คนนี้ก็น่ารักนะเนี่ยดูดิ แง
ต้องปลุกอืมตามผมมาตามมาจะพาเข้าป่า
<chuckles> นี่ก็รีบจังเลย
ไม่ตามด้วยเว้ยจีบยากกว่าคนเนี้ย
มันไม่ค่อยตามหรอก ยาก คุยก่อนต้องคุยอ่ะ ตอนนี้รู้สึกว่ากาดก็กำลังทำหน้าที่นะคะ
อืม
เป็นคนแบบว่าเฝ้าครองเมือง ฉันเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ เฮ้ย เอาแล้วครับ ตอนนี้กาดไฟซอมบี้อยู่
อันนี้เราให้เจเขาเลือกคู่บ่าวนะฮะคู่บ่าว
โม โหดมาก มันหายากอะเต้ดูดิ มันซ้อนกันขนาดเนี้ย พี่ไม่รู้ว่าจะคนไหนดี
แหม
พี่จะต้องเป็นคนที่หล่อที่สุดเลยนะจ๊ะ
เจหลายใจนะ ผมต้องหา
หรือเราจะจีบผู้หญิงดีนะ
จะดีเหรอเจ๊เจ๊เป็นทอมเหรอ
ไม่ได้หรอก ไม่ได้ ไม่ได้
เจ๊เป็นดี้
หิวอ่ะ อ๋อมีเนื้ออยู่
หรือเจ๊เป็นทั้งทอมและดี้เจ้าเจ้า
เป็นผู้หญิงฮะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ
อุ๊ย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 ้โห กาดนี่แบบโหดร้ายมาก ลุมสกรรม
อ้าวเจ๊หวัดดีวันนี้เราก็มาเดินในหมู่บ้านเนี่ย
สวัสดีค่ะ นี่เรามาหลบในบ้านหลังนี้ก่อนก็ได้ เรายึด
ผมเดินข้างนอกนี่ผมก็ไม่กลัวมีการ์ดป้องกัน
ใช่ กาดเยอะมาก หมู่บ้านนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะดีมากเลยนะคะ นี่ไง นี่ไง เต้บ้านนี้มีของหรือเปล่านี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเจอตัวไอ้ตัวที่มันร้องร้องไห้อ่ะ
เอาเจอเหรอ ไหนจัดการดิอยากได้เปล่า
นี่ อยู่ข้างนอกนี่ โย่อุ้ยเรียบร้อยเรียบอุ้ย creeper no เรียบร้อยครับผมได้เป็นแล้วเฮ้ยเจ๊มันมีสองชีวิตเหรอ
อืมมันมีสองอันอ่ะพี่ฆ่าได้ตัวหนึ่งเว้ยแต่อีกตัวหนึ่งพี่ยังฆ่ามันไม่ได้ที่พี่ตายไปก่อนอ่ะ
อ๋ออีกตัวนึงมันจะเป็น
อันนี้เต้ได้สองอันเหรอ
ไม่อีกตัวนึงจะเป็นตาสีแดงผมโดน creeper ไล่ฆ่าอยู่
อ๋อตาสีแดงแล้วมันไอ้นั่นได้ปะ
เฮ้ยมันปาระเบิดได้นะต้องไปลอง อุ้ยอู้หมู่บ้านไม่ทหารเฮลมี
อุ้ย พังไหม
เกือบพังเลยอ่ะ ตรง
มันบึ้มตรงไหนอ่ะ
บึ้งบึ้มตรงข้าว ทุ่งข้าวสาลี
โถเต้ทำไมเต้กากอย่างงี้ให้มันบึ้มได้ไง
ผมพยายามปกป้องหมู่บ้านแล้วเนี่ยก็ เอ็น พี ซี ที่เราอาศัยอยู่เราต้องรักษาหมู่บ้านไว้
อุ๊ยคนนี้น่ารักจัง โอ้เต้ระวัง
ไม่ผมมายิงนอกนอกหมู่บ้าน
โห monster เยอะมากโอเคเอ้าเอาเต้พี่เจอแล้วเดี๋ยวพี่ฆ่ามันดิ
นั่น ไม่
เอานี่เต้เหรอ
ไม่อันนี้ไม่ใช่
อ๋อเต้ได้ไหมพี่ขอพี่ขอพี่ขอ
ลองเนี่ย
พี่อยากได้ตัวตาแดงอุ้ยทำไมทำไมมัน
เฮ้ยยังมีอีก
<laughs> เฮ้ยเต้พี่ขอเต้ออก
เอือ
เอ้าเต้ตาย <laughs> อ้า
ตายคู่อีกใช่ไหม
ตายคู่
อุ้ยของนี่กระจุยเลยเฮลมีผี
what ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยวบินไปก่อน
แล้วเจ๊ได้ร่างอีกร่างเพิ่มมาอีกอันไหม
ได้แบบมีแค่ body แต่ไม่ได้ head มันมาต้องเอาหัวมาด้วยมั้งเนี่ย
อ๋อ
ปะปะบินไปก่อนบินไปก่อน เฮ้ยมันน่ากลัวจังเลยตอนนี้เราก็เก็บของมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็นะเละ โอ้โหไม่น่าเลย
โอ้โหหมู่บ้านนี่เละเลยอ้าฉันเห็นแล้วไอ้ตัวไอแซค
ตายกับตัวแบบ
ฉันจะฆ่ามันเต้มาช่วยกันลุมหน่อยเต้นี่ไง
ไหนไหนไหน
เลือดฉันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ
อ้าวเจ๊มันมีสองตัวดิ
พูดเลย เออเมื่อกี้ตายไปแล้วเมื่อกี้กาดมันฆ่าไปแล้วเอาเหี้ยแม่งกูตายอีกแน่เลยว่ะอ้า เข้าไปไม่ได้เลยอ่ะ เต้ล้อมหลังไปหลังไปหลัง
จัดไปผมมาหลังแล้วเจ๊
ดีมาก
หวดครับหวดหวดหวดเรียบร้อยอุ้ยไม่ล่างแล้วไม่ล่างแล้วล่างนี้ไม่น่ารอดผมมันไม่น่ารอด
นั่นแหละนั่นแหละฆ่ามันโอ้โหมีสองร่างเต้เต้ ร่างนี้ใช่ใช่พี่หัวใจเหลือสองดวงเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้กาดไปโจมตีมันดีกว่า ขอกินอะไรก่อนนะหิวมากตอนนี้
โอ้ย มีอะไรกินบ้างวะเนี่ย
ไม่มีอะไรกินเลยเต้มีอะไรกินปะ
มีเนื้อยี่สิบอัน
ซอมบี้ซอมบี้ขอบ้างขอบ้าง อะไรเต้ฆ่าฉัน
เปล่า
<laughs> ทำไมเต้ทำร้ายพี่แบบนี้
ผมจะปกป้องเจ๊อ่ะเจ๊โผล่มาแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
<laughs> โอ้โหเลือดเหลืออยู่สองดวง
งั้นเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านก่อน วันนี้นะครับเจ๊ของเราจะโชว์ฝีมือในการสร้างบ้าน ขั้นเบสิก
หอ
ใช่ไหมเจ๊
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสร้างได้ไหม
อ่ะอ่ะอ้าวเก็บของไปหมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมดนะข้างๆ
เต็มเลยเจ๊เอ๋ย ไอแซคไปไหนแล้วอยากจะฟันจริง
ของหายด้วยแหละจริงๆเราตายแล้วของมันชอบหายด้วย
เอ้ยอุ้ยเกือบตาย
โอ้โห เต้นี่ทำไมของเยอะจังวะใช่อันนี้เป็นร่างไม่มีหัว
อ้าวเจ๊เป็นร่างไม่มีหัว นี่ว่าไงคู่หู
อ๋อ อ้าว ว่าไงคู่หู ไอ้หนูมาเก็บตรงนี้สิ
หัวเจ้าหายไปไหนเนี่ย
มาเก็บตรงนี้สิ ระวังโดนทรายดูดนะ <chuckles>
สายดุดก็ฟินเลยสิ
ใช่ อ้าว เดี๋ยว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 
ฮะ ก็สายดูดไง
ใจเย็นป่ะ เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันตรงไหนนะ เมื่อกี้ได้ของมาทำเตียงยัง
ก็ได้เดี๋ยวผมไปตามหาต่อเจ๊ไปหาทำเลสร้างบ้านเลย
ได้ได้ได้โอเค ป่ะ แปลงร่างแป๊บ
แล้วก็เก็บอุ๊ยดาบโอเค
แปลงร่างเป็นแมลงปอบิน
เดี๋ยวผมไปเก็บของทำเตียงแป๊บนะรู้สึกว่าทำมาสอง part ก็ยังไม่ครบเลยเตียงเนี่ย
<chuckles>
<laughs> นี่ก็ part ที่สองแล้ว
โอ้ย ฉันเจองูอ่ะเธอ
งูจับกินเลยเจ๊
ฉันละเสียว เดี๋ยวฉันจะฆ่างูดูสิ จะเป็นยังไง กลายร่างแป๊บ ร่างนี้ไม่น่าจะสู้ได้
นี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ยหมู่บ้านอุดมสมบูรณ์มาก
อะไรของเธอ พูดจาไม่รู้เรื่อง พูดภาษาคนหน่อยดิ
อุดมสมบูรณ์ไง <laughs> พออยากจะเล่นมุกโอเคผมยังไม่เล่น
<sighs>
ก็เดี๋ยว save ไว้เป็นนะ เช่นนะ เวช โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โอ้ย แถวนี้นี่แบบรู้สึกว่าจะมีสัตว์เยอะมากเลยนะคะ เราก็เลยมาเลือกสร้างกันแถวนี้ดีกว่า
มาก
เพราะว่าเราจะได้ทำฟาร์มกันง่ายๆ <gasps> งูแม่งยาวมากอะ
เจ๊ฆ่างูให้ผมให้หมดเลยนะเจ๊ผมไม่ถูกกับงูมากเลย
<laughs> กูเห็นงูแล้วกลัวแล้ว
อย่าบอกว่าโดนงู อ่ะเจ๊ก็กลัวงูเหรอ
มันมันตัวยาวๆเกินไปอะ ฮัลโหลงู ฮัลโหลงูกัดเราไหม เราตีเธอก่อนแล้วก่อนที่เธอจะกัดเรา <sighs>
เฮ้ยผมเจอ โอ้ follow me yeah
โอ้ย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 งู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 
เจ๊ผมได้หนุ่มหล่อไปให้เจ๊ละ
ใครเหรอ
โคตรหล่อเป็นเจ้าป่าด้วยมีเขา
อะไรวะเจ้าป่ามีเขาเอ้ยมีหมูป่าด้วยมีกระต่ายด้วยกระต่ายน่ารัก
เขาน่าจะเป็นผู้นำหมู่บ้านนะเจ๊
กระต่ายน่ารักมากเลยอ่ะเต้
จะบอกว่าเป็นแปลงร่างเป็นกระต่าย
ขอโทษนะน้องกระต่ายใช่
ก็ part ที่แล้วมีน้องเขาบอกว่าให้ตั้งชื่อคลิปว่า
ฆ่าเรียบร้อย
และสัตว์หันษาอะไรสักอย่างเพราะเจ๊ฆ่าทุกตัวเลย
ว่า อ๋อใช่ใช่คือแบบอารมณ์แบบเจอตัวไหนก็อยากฆ่าหมดเพราะอยากแปลงร่างเป็นตัวนั้นหมดเลยนะคะงูนี่งูนี่ก็อยากฆ่าจัดไป
ครับ
ตายไปแล้ว
เฮ้ย สวย
อันนี้ไข่งูเหรอ
เฮ้ย ผมเจอแฟนผมแล้ว follow me ตามผมมา
แล้วกว่าจะมาถึงนี่ได้แต่
เดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ย
เฮ้ย กระต่ายตัวนี้ก็น่ารัก ไม่เอาละ อันนี้เอาไว้เลี้ยงแล้วกันนะ ไม่ฆ่าแล้ว ขอโทษ ไม่แน่ใจว่างูหมดหรือยังนะคะ ตอนนี้พี่ขวัญเป็นคนไม่มีหัวนะคะ
ไม่มีหัวใจนะครับ
เอ้ย มีหมวก ตรงนี้มีวัวมีหมวก จัดการวัวมีหมวก
งอเดี๋ยวพาเจ๊ไปจิบหมู่บ้านนู้นดีกว่า หมู่บ้านนี้ไม่หลอก
ได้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  จัดไป เดี๋ยวค่อยไปดู มาสร้างบ้านก่อนมาแล้ว
โอเคผมมาแล้วผมกำลังหาทางไปป่าอยู่
งูไม่เห็นแล้วนะ น่าจะหมดแล้วมั้ง
โอเคดีมากเจ๊งูเป็นสิ่งที่น่ากลัว
เฮ้ย
คือ
ตัวนี้มัน ตัวนี้มัน
เจ๊เจ๊จะฆ่าอีกแล้วใช่ไหม
แรคคูน แรคคูนเหรอ ว้า งู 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 โอ้ย หมูป่า หมูป่า งู งู งูเขียว ไอ้
อือ
เต้ ระวัง ห
เรียบร้อย
ื ม โอ้ย
สวัสดีนะคะดิฉัน KNcrazy ค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ว่าไงมิสเตอร์หัวขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันฆ่างูตัวนี้ก่อน มันน่ากลัวมากเลย ไอ้งูบ้า ไอ้งูบ้า
ฆ่าเราได้ลูกบอลมันด้วยล่ะ
น่าจะเป็นไข่มันนะ
เฮ้ย เฮ้ยตกใจ
<laughs> คุณเต้ เอ้ย เต้มาตรงนี้ดีกว่า มันตัดไม้ไกลอ่ะ
คนด่าลุกคนด่าลุก
นี่นี่มาตรงนี้ดีกว่า
นึกว่างูทะลุจอ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดไม้นะคะ แล้วก็สร้างบ้านกันดีกว่าเต้ ไป
จัดไป
แบ่งหน้าที่
ลุย
เดี๋ยวพี่จะทำกล่องอะไรไว้ก่อนแล้วกันนะ เออ กำลังจะบอกเลยของมันเต็ม
ก็เก็บมาจากศพใครไม่รู้เนี่ย
กับเรานั่นเอง
ก็เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้นะรับภารกิจ
เอาไป สองกล่องเลย
เขาซ้ายเฉย
เดี๋ยวเก็บของที่แบบจำเป็นไว้ก่อนนะ เก็บไปก่อน อุ๊ย เดี๋ยวขอนี้ทำขวานโหดหน่อยได้ไหม ไอรอน
ขวานโหดนะผมแบ่งเนื้อให้ครึ่งนึง
ขอบคุณฮะ
ครับผม ครับผมโอเค you know yeah
โอเคเดี๋ยว
ไปแล้ว
ได้เตียงยังอะ
เหลืออีกสองอันน่ะ
โอเค
วูดวูดมีไหม
อืม เดี๋ยวเธอไปตัดไม้นิดๆแล้วก็บินไปหาดูหน่อยก็ได้นะ
โอเค แต่ผมคือ
โอเค
KNcrazy นะไม่ต้องห่วง
ได้ค่ะ ตอนนี้นี่เราสามารถกลายร่างเป็นอะไรก็ได้นะ ตอนนี้นี่มั่วหมดแล้ว <chuckles>
ทำไมผมเป็นเจแล้วผมบินได้วะ
บ้า บินได้ที่ไหน
แต่บินมาแล้วตกอ่ะ
มันบั๊กหรือเปล่า
เนี่ย ดูดิแล้วก็ตก
ไหน
โอ๊ยตกแล้วเจ็บดูดิ
อ้าว
อ้าวเจ๊ รู้แล้ว
อ้าว มาได้ไงแกะน้อย
ไม่ที่มันเป็น skin ที่เป็นรูปแกะเราสามารถคลิกขวาวางได้เว้ย
อ๋อ
แล้วมันจะกลายเป็นแกะเนี่ยก็ขาดอีกตัวเดียวเนี่ย
งั้นแสดงว่านี้พี่คลิกขวาก็เป็นสเกล <laughs> นั่นไง
นั่นไง
โอเค I get it
ไอ้เกเด็ดเลย
อ๋อ ก็จะเห็นตั้งแต่ part ที่แล้วอะที่มันมี
อ่าที่
skin ตั้งนานอยู่แล้ว
ที่เจ๊ตีแกะแล้วมันติดมือเจ๊มา
ใช่ใช่ใช่พี่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร โอเค ตัดไม้ดีกว่า
ตอนนี้เรามีเตียงอันแล้วใช่ปะ
อ่า มีเตียงอันนึงแล้วอยู่ใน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 กล่อง
โอเคครับเดี๋ยวผมไปทำเตียงให้
เต้ก็ทำอีกอันหนึ่ง ก็ทำอีกอันหนึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดมืดเราก็จะได้นอนกันสักทีแค่
นะครับเราไม่ได้นอนแล้วเราก็ตายกันไกลมาก
อื้อหือตายแล้วเกิดไกลมาก
ตอนนี้นะผมกำลังไปทำการหา พีระมิดที่เราจะไม่เข้าแล้วกันนะ
ยังยังไม่เข้าดีกว่า ขอสร้างบ้านอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวค่อยไปสำรวจ
อุ้ย
เมื่อกี้จริงๆในหมู่บ้าน
เบื่องู
เอ็น พี ซี มันเจอของเลยนะ พี่ยังไม่ได้เก็บของมาเลย
ผมเก็บมาหมู่บ้านหนึ่งแล้วได้อะไรไม่รู้มาสองอัน
หมู่บ้านหนึ่งมันมีกางเกงแบบโหดๆอยู่ แต่ยังไม่ได้เก็บมา
อ๋อ
ไอหมาทำไมหรอ หมาอยากเป็น ลูกน้องเขาหรอ
เจอคนแกะแล้ว เป็นแมงปอก็สามารถตีได้นะ damage จะเป็นหนึ่งเนี่ย
น้อยเกิน
นี่นี่ตีแกะตายอ่ะเจ๊อย่างนั้นก็ตีแกะตายอ่ะ
แกะตัวแค่นั้นเนี่ย
บินกลับบ้านดีกว่าอันนี้ก็ได้เตียงแล้ว
เย่
ไหนว่าโอ้โหงูโห
ภารกิจวันนี้คือสร้างบ้าน
งูตัวโคตรใหญ่อ่ะ
อะไรเหรอ
นี่มันอนาคอนโด
ไหนที่ไหน อยู่ข้างบ้านเหรอ
ใช่ใช่น่ากลัวมากเจ๊อย่ามาเลย
อยากเห็นน่ะ มันตัวใหญ่กว่าเดิมเหรอ
มันก็แค่ยาวเฉยๆยาวมาหน่อย
อ๋อ ยาวนี่มันก็จะแบบฟินเลยใช่ปะ
เอาที่เจ๊สบายจุย
<laughs> นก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 
นกทอง
นก นกกอตายไปซะ
ได้เหรอได้ไหมได้สกินนก
ได้เป็นนกนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าบินได้ไหม อุ๊ยบินได้จ้ะ
เย็ดโด
เป็นนกจ้าบินได้ แต่ว่าตอนนี้เราต้องทำภารกิจของเราให้สำเร็จก่อน
ต้องรีบสร้างบ้านครับผมมืด
เดี๋ยวจ้ะ ใช่ ตัดไม้ก่อน
ตอนนี้ผมกำลังเมากับการ
เฮ้ย หมูจ๋า เขาขอโทษนะ
จ๋า
เขาอยากได้ร่างหมู
ไม่ให้อภัยด้วย
เขาต้องเป็นหมู ขอบคุณนะ
ตอนนี้
หมูน้อยน่ารักมากเลย
ทำไมไหมครับเราต้องเริ่มจากการตัดไม้วะเจ๊
ก็ มันเหมือนเป็น ส่วนเริ่มต้นของเกมนี้ไง ถ้าไม่มีไม้ก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหม
อืม
ถ้าเราไม่มีไม้เลยเราก็คราฟอะไรไม่ได้เลย ขวานเขินคราฟไม่ได้เลย เราก็จะไม่สามารถป้องกันตัวเองได้อะมันเป็นส่วนสำคัญนะคะสำหรับการตัดไม้ตัดไม้แล้วอย่าลืมปลูกต้นไม้ด้วยนะคะ
สุดยอดจริงๆ
ได้ข่าวว่ากูตัดไปกูยังไม่ได้ปลูกต้นไม้สักต้นเลยเนี่ย <chuckles> ตัดไปแล้วกูเดินอ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวเรานี่ไงเราใช้กฎอ่าอะไรนะตัดเสร็จแล้วเราค่อยมาปลูกในปีหน้านะครับ
อุ๊ยอุ๊ย ทำไมหมูป่ามันโหดอย่างเงี้ย แค่เดินไปใกล้มันก็กัดฉันแล้วอะ
หมูป่านะเจ๊ขึ้นชื่อว่าหมูป่า
เออลืมไป
เจ๊เป็นหมู่บ้านไงไปเจอกันมันก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วแหละ
อืมเฮ้ยหมูตัวนี้หมวกน่ารักไปนะหมวกอะ ผมเป็นเจ้านกครับ
เอ้าเจ๊เหรอ
ใช่ครับ
เกือบตบแล้วเมื่อกี้
<chuckles> ทำไมทำไมใจร้ายจังวะจะตบทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยไหมเนี่ยฮะ
ตัวมันเล็กเกินอ่ะว่าไงน้องสาวไปนอนกันเถอะ
ไป มืดแล้วไอ้น้องนอนดีกว่า
จองเตียงนี้
อ่ากลับมาอยู่ในร่างคนแล้วค่ะ
ว่าเป็นนกนอนไม่ได้เหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไปฝันดีนะ
ดีครับ อรุณสวัสดิ์เช้าที่สดใส
ใช่แล้ววันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกันอย่างจริงจังเลยนะคะโหตายไปหลายรอบมาก
นี่ ผมอ่าไม่แปลไหมไม่แปลไหมรูปโอ๊กแล้วกันเก็บไว้ให้เจ๊นะเนาะ
โอเค
อ่ะไปเริ่มสร้างเลยนะผมไปตัดไม้ให้
ให้พี่เป็นคนสร้างเหรอ
ใช่แล้วนะจาก skill แล้วดูแล้วเจ๊จะคงจะมีประสบการณ์ในการสร้างบ้านมากกว่าผมเนี่ย
<coughs> ใช่หรือเปล่า
ใช่เจ๊ผมดูแคซี่มอนเตอร์เจ๊เนี่ยแบบใช่อ่ะบ้านเนี่ยโอ้โหงดงามอลัมแท้แดงจังกึม
เป็นไง ตอนนี้
ฮ่าฮ่า
บ้านเราเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว <laughs> มันรูเป็นรูปอะไรเนี่ย
<laughs> ออกจะสวยงามเต้ เดี๋ยวตรงนี้เราก็มาถมที่สักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าทางเดินเข้าบ้านนี่ทางขาด <chuckles>
เป็นระบบน้ำเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาสร้างเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดแบบ part ต่อไปอยากจะมีชั้นทรงชั้นสองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
วางวางกล่องให้หน่อย
โอเคค่ะแป๊บนึงค่ะ
จัดไป
รอแป๊บนึงนะคะ คุณพี่คะ
ดีมากครับคุณน้อง
น่ารักอ่ะ เป็นบ้านที่แบบดูแบบฟรุ้งฟริ้งมากอ่ะเธอ
ใช่เลย
หิว มีอะไรกินมะ
ในในกล่องมีนะ
ไม่มีเดี๋ยวเผาก็ได้
เดี๋ยวผมปักไฟไว้หน้าบ้านไว้ก่อนนะเดี๋ยวซอมบี้เกิด
ได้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  โอเค โหย สวยงามมากเลยอ่ะ ดูสิ
ใช่แล้ว
ดูภายนอกบ้านนะคะ แบบว่าเป็นบ้านแบบสไตล์ Modern and Vintage นะคะ <laughs> ใช้ไม้อย่างแบบว่าผสมผสาน
โมเดิร์น แอนด์วินเทจ
ใช่ เป็นแบบไม้ผสมผสานนะคะ อืม ซอมบี้ ซอมบี้ถือพวก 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 ขอบคุณนะ
ซอมบี้เรียบร้อย
ปาเต้เราไปนอนเซฟ อ่า บ้านกันดีกว่า
เตียงเราล่ะ
นี่เอามาแล้ว
เยี่ยมเจ๊จ๋า
ทำอะไรคะ
นอนไงเจ๊เจ๊คิดอะไรเนี้ย
อืม ควรนอนได้แล้วนะตอนนี้มันดึกแล้ว ทำมาเลยชุดเกราะไอรอนพอปะวะ สองคนอะ
พอพอเยอะแยะมาเจ๊มารับรางวัลจากผม
ได้แล้วเหรอ
เอากางเกงไปรองทองเสื้อรองเท้า
ว้าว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 
อ้าวนี่คือขนนกแถม
ว้าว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 รองเท้าล่ะ โอเค thank you ห
ช่วงโปรูโมชั่น
ยครบชุด
เป็นไงผมใส่แล้วตัวผมน่ารักไหม
ฟุ้งฟิ้งมากเห็นแต่ <chuckles> เห็นแต่ตาไหนดูปากดิ ก็ยังโอเคอะ แล้วไหนดิ ลองดูดิ ถ้าเราเปลี่ยนร่างแล้วมันจะใส่ชุดให้เราไหมอะ สมมุติว่าฉันจะเป็นไอแซค
ความคิดดี สมมติผมเปลี่ยนเป็นตัวนี้อ้าวไม่ใส่ หรือว่าคุณสมบัติเราไม่บวกเนี่ยหรือว่าบวกวะ
อ๋อ ไม่ บวกบวกบวกเห็นปะข้างบนก็ยังมีชุดเกราะอยู่ โอเค เราไปทำฟาร์มกันดีกว่า จุกกูจุกกรู
อ้าว เจ๊กลายเป็นนกตั้งแต่เมื่อไหร่
น้องน้อยค่อยบินมาเดียวได้ฮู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 ้เดี๋ยวไปหาขุดดินมาก่อน
ขอ อยากสอยนกจังเลยต้องทำธนูมาสอยซะแล้ว
อย่าเลย อย่าสอยนกเลย
นี่ไงตัวเนี้ยที่ผมบอกอะเจ๊นี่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 
เอ้าคือตัวอะไรอ่ะ อ๋อ วัวมันใส่หมวกเฉยๆหรอก ถ้าเธอฆ่ามันมันก็จะจะได้หมวกมา
นี่นี่ นี่ขอหมวกเถอะ หมวกมันดูอลังมากขอบอก
ขนาดนั้นเลย
โคตรใหญ่อ่ะ
อืม โอเค
โอเคเรามาทำฟาร์มกันนะครับ เดี๋ยวให้เจเขาอ่าไปขุดดินแต่เราไปทำ อุปกรณ์ในการทำฟาร์มรอ
ทำไมเป็นนกนี่รู้สึกว่ามันเตี้ยจังอะ ตัวต้อยหนึ่ง
นกน้อยคอยบินสู่เวหา
สาทาราเล่นนมทำมือดี
บินบิน
บินบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอย
เจ๊กระถานได้หลายเพลงเนี้ย
<laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไมจะเกิดไม่ทันหรอคุณคะ
เออว่าเจ๊เกิดก่อนผมนี่ว่า
เออ มันเป็นเพลงแบบเพลงกีฬาสีนะคุณ
แม่นแล้วอุ้ย
โอ้โหฟาร์มเลยใหญ่มาก
ตกใจ
โอเค พอแล้วเตะแค่นั้นแหละ โอ้ย พอแล้ว
แถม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 
โอเค โอ้โห
นี่แหละเขาเรียกว่าฟาร์ม
ฟาร์มนี่อลังการฝุด
นกน้อยหายไปไหนแล้ววะ
ๆ นี่นี่ เดี๋ยว part หน้าเราไปทัวร์หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ที่เต้บอกเจอแล้วกันเนาะ
โอเคครับแล้วก็
แล้วเดี๋ยวจะไป หาแบบว่า ชายหนุ่มรูปงามมาอยู่ที่บ้าน
นะ พอดีเจ๊เขาแบบต้องการคนมาอยู่ด้วยนะบ้านเราก็หลังให่ญ่
<laughs> ใช ใช่แล้วต้องการคนมาดูแลนะคะ ก็อาจจะแบบว่า หาชายหนุ่มนะคะ น้องๆอย่าถามนะคะ ว่าทำไมพี่ขวัญพี่เต้ไม่ไม่แต่งงานกันล่ะ อะไรอย่างงี้ ไม่ดีกว่านะ ต่างคนต่างหาดีกว่าเนาะ
ใช่เจ๊เราต้องหาคู่ครอง่ที่ที่ใช่
ใช ใช่ ต้องหาคู่ครองเป็น เอ็น พี ซี ดีกว่านะคะ
ใช่แล้วครับผม โอเค
โอเค โอ้โห ฟาร์ม สวยงาม โอเคค่ะ สำหรับ part นี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเราก็ทำบ้านแล้วก็ทำฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ ไว้เจอกัน part หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า จิ๊บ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 อ่ะ
<laughs>